ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวันพารวยสองแล้วก็ป้าทองพารวยนะคะ วันนี้ป้าวันก็จะมาวางอ่าสูตรทดลองสูตรโคตรเจ๋งเช่นเคยค่ะ ก็ป้าวันก็แจ้งนิดนึงเนาะว่าสูตรทดลองอ่าโคตรเจ๋งเนี่ยป้าวันก็ได้ปรับให้ค่ะ ปรับให้เพราะว่าอ่ามีน้องๆ เอฟ ซี เยอะๆค่ะ ทักเข้ามาป้าวันปรับให้หน่อยได้ไหม ให้มันไปได้หน่อยค่ะหน่อยหน่อยเนาะให้ไปได้หน่อยด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ป้าวันก็ปรับให้แล้ว แต่ว่าป้าวันลืมแจ้งเนาะไม่ได้แจ้งค่ะ ก็ลงทั้งนอย วี ไอ พี อ่านอยนอยปกติ แล้วก็นอยกาชาดเนาะซึ่งป้าวันก็เริ่มปรับให้แล้ว วันนี้ปรับให้เต็มตัวเลยค่ะ ก็จะไปได้ทั้งหุ้นหุ้นและนอยนะคะ ก็เน้นให้ทั้งหุ้นและนอยค่ะ นะคะ ก็ป้าวันก็ปรับให้ตามคำขอค่ะ ตามคำขอที่น้องๆขอมานะคะ อืมนะ ก็มาดูผลงานนิดผลงานของเมื่อวานนี่นะคะ ก็นอยก็จะมีอ่าอันนี้ก็นอย วี ไอ พี เนาะก็ได้สองสามนะคะ นอยกาชาก็ได้สองห้าค่ะ อ่านอยพิเศษก็ได้หกแปดนะคะนิเคอีก็ได้หกแปดซึ่งเมื่อวานเนี่ยส่วนมากวันอาทิตย์นี่มันก็หุ้นจะไม่ค่อยปังเนาะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยหุ้นไม่ค่อยปัง ก็จะลงไปนอยค่ะ จะลงนอยเนาะป้าก็ปรับให้แล้วนะคะ น้องๆที่ว่าอ่าสายนอยก็ไปนอยค่ะ สายหุ้นก็ไปหุ้นนะคะ ซึ่งมันได้สองแบบค่ะ มันได้สองแบบนะป้าวันปรับสูตรให้แล้วค่ะ ปรับสูตรให้แล้วเนาะตามคำขอที่น้องๆเขาอ่าจองสูตรเข้ามาค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะซื้อหุ้นป้าวันตั้งไว้เนี่ยก็ซื้อเก็บไว้ค่ะซื้อเก็บไว้เพราะว่าสูตรของป้าวันเนี่ยใช้ได้ถึงชาติหน้าค่ะนะคะชาติไหนๆก็กลับมาอีกก็ยังใช้ได้ค่ะสูตรป้าวันคือ อ่าสองสูตรเนี่ยคือหนึ่งสูตรโคตรลับนะคะสองสูตรโคตรเจ๋งเนี่ยเป็นสูตรที่ว่าใช้ได้ เป็นสิบสิบชาติก็ไม่มีหลุดค่ะเพราะเป็นสูตรที่ป้าวันเนี่ยมันตั้งขึ้นมากับอ่า เลขพิเศษนะเลขพิเศษก็แล้วกันนะเรียกเลขพิเศษก็แล้วกันเนาะคือไม่หลุดอ่ะนะ ก็มีน้องๆทักเข้ามาถามเมื่อวานป้าวันไม่ได้พูดช่องนี้นะป้าวันไปพูดช่องอ่าป้าวันพารวยสามรวยสี่มีน้องๆที่ว่าซื้อสูตรโคตรลับไปแล้วก็ทักมาถามป้าวันน่ะเนาะว่าป้าวัน สูตรโคตรลับป้าวันเน้นหนักตรงไหนที่ว่าปังที่สุดอ่าสูตรโคตรลับน้องๆขาน้องๆที่ได้ซื้อสูตรป้าวันไปแล้วอ่ะนะคะ อ๋อป้าวันเน้นอยู่ที่อ่ารัฐบาลค่ะหนึ่งรัฐบาลสองลาวพัฒนาสามฮานอยค่ะจะปังมากค่ะปังจริงๆค่ะเหมือนรัฐบาลก็เหมือนกันโค้ดสี่ตัวป้าวันอ่ะก็คือเว้นงวดมาอ่าถ้าถามว่าเลขตัวเดียวหลุดไหมไม่หลุดค่ะเข้าทุกงวดนะคะลาวก็เช่นกันค่ะนะคะบางทีก็มาด้วยกันสองตัวคือโค้ดสี่ตัวบางทีมาด้วยกันสองตัวนะคะน้อยยิ่งปังมากค่ะมาด้วยกันสองตัวแทบทุกวันนะคะก็จะมีโค้ดสี่ตัวเนาะ อ่ายังไงก็น้องๆก็หลายคนเยอะมากเยอะมากค่ะทักมาบอกป้าวันป้าวันสูตรโคตรลับป้าวันอ่ะโคตรปังเลยนะคะ ซึ่งก็ ดีใจด้วยค่ะดีใจด้วยเนาะที่น้องๆได้สูตรที่ว่าอ่าซื้อไปแล้วเนี่ยคือไม่ผิดหวังอ่ะเสียเงินไม่เท่าไหร่รู้ไหมมึ นะ ป้าวันก็ เอาถามว่าป้าวันโปรโมทสูตรไหมป้าวันไม่ได้โปรโมทนะคะแต่ว่าป้าวัน มาแจ้งให้น้องๆทราบนะคะน้องๆบางคนก็ทักเข้ามาถามป้าวันอ่าสูตรโคตรลับกับโคตรเจ๋งเนี่ยมันต่างกันตรงไหนอ่าสูตรโคตรเจ๋งน่ะกับสูตรโคตรลับมันต่างกันตรงที่ว่าสูตรโคตรเจ๋งคือเขาเน้นไปทางหุ้นค่ะนะคะแนวทางนี่จะเน้นไปทางหุ้นค่ะแล้วก็ตอนนี้ป้าวันปรับสูตรโคตรเจ๋งให้แล้วเนี่ยเน้นทั้งหุ้นและเน้นทั้งนอยค่ะเอ่อเหมือนสูตรโคตรลับนี่ก็จะเน้นไปทางอ่ารัฐบาลนะคะอ่าเน้นมาทางนอยเน้นลาวค่ะจะเข้าดีมากนะคะเหมือนอย่างน้องๆที่มีสูตรโคตรลับป้าวันแล้วเนี่ยก็ลองเช็คดูค่ะเช็คดูเนาะว่าจริงเหมือนที่ป้าวันพูดไหมนะคะลองเช็คดูเนาะ อ่าเหมือนอย่างน้องๆอ่าที่อยู่หน้าช่องตอนณขณะนี้คือป้าวันทดลองสูตรนะคะน้องๆสายนอยก็ไปนอยนะคะน้องๆสายหุ้นก็ไปหุ้นค่ะป้าวันจะมาลงให้เจ็ดวันเพื่อให้น้องๆได้ดูสูตรป้าวันว่าอ่าสูตรป้าวันเนี่ย อ่าแม่นยำแค่ไหนเนาะอืมก็ อันนี้ก็ต้องขอตอบอ่า น้องที่คอมเมนต์มาหน่อยเนาะว่าเออป้าวัน ถ้าถ้าป้าวันไม่ทำให้ดูเนี่ยจะรู้ได้ไงว่าป้าวันทำจากสูตรโคตรเจ๋งน้องขาถ้าป้าวันเอามาทำให้น้องดูป้าก็ไม่ต้องขายแล้วเนาะเออ คิดได้ไงอ่ะ เออกินปลาให้เยอะๆลูกกินปลาให้เยอะๆอืมอย่ากินหญ้า โอ้ย ถ้า น้องไม่มั่นใจก็ไม่ต้องซื้อค่ะป้าวันไม่ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าสมาชิก เอฟ ซี ป้าวันเนี่ยเยอะไม่ว่าป้าวันจะทำสูตรอันไหนออกมาขายน่ะคือป้าวันเนี่ยมี เอฟ ซี ที่น่ารักของป้าวันเนี่ยสนับสนุนอยู่แล้วค่ะนะคะน้องขานะ ป้าวันก็เหนื่อยอ่ะขี้เกียจจะพูดคนที่ว่าหนึ่งนะไม่ซื้อนะเข้ามาเอาของฟรีเนี่ยจะคอมเมนต์แบบนี้แต่น้องๆคนที่ว่าเขาซื้อเขาชอบเนี่ยเขาจะดูรู้ไหมเขาจะดูเพื่อการตัดสินใจนี่คืออ่าคนที่จะซื้อถ้าคอมเมนต์มาอย่างนี้นะ มีอย่างเดียวคือป้าวันบล็อกออกอ่ามึงคอมเมนต์มาอย่างนี้มึงก็อย่าเอาเลยแนวทางก็อย่าให้อ่ะนะ ไม่ต้องเจอกันอีกนอกจากว่ามันเปลี่ยนซิมใหม่เข้ามานะถึงจะเห็น บล็อกหมดป้าวัน เอาค่ะนี้ก็เป็นผลงานของเมื่อวานเนาะผลงานของป้าวันเนาะน้องๆก็ดูได้ซึ่งป้าวันเองก็โพสต์ลงหน้าช่องแล้วเนาะเช็คดูได้ค่ะเช็คดูได้เนาะ อืมอันนี้ก็เป็นผลงานในกลุ่มเมื่อวานเนาะผลงานในกลุ่ม ผลงานในกลุ่มเมื่อวานเกณฑ์หลุดค่ะโอ้เข้าติดต่อกันมา ไม่รู้อะยาวนานเลยล่ะเกณฑ์มาเลเกณฑ์เมื่อวานนี้หลุดค่ะจับเลขผิดค่ะ <laughs> อ่ามาเลก็ได้อยู่หนึ่งชุดมารางวัลที่สามเนาะอ่าเรารวมก็ได้อยู่ที่ตัวเด่นนะคะตัวเด่นแล้วก็มาชุดสำรองค่ะ อ่าชุดรองแล้วก็ชุดเน้นนะคะ เออนะเราเรารวมประวันก็ปังมากนะอืมอันนี้ก็จะเป็นฮานอยแล้วก็หุ้น วี ไอ พี เนาะอันนี้ก็จะเป็นหุ้น วี ไอ พี ในกลุ่มค่ะเมื่อวานเนี่ย คือวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยก็น้องๆไปหุ้นก็เบาๆหน่อยเนาะเบาหน่อยเพราะว่า อ่า มันมันไม่เหมือนวันธรรมดาถ้าวันธรรมดานี่หุ้นมันจะอยู่ตัวนั้นนะอืมนะเมื่อวานก็รู้สึกว่าได้นิเคอิเนาะชุดเดียวอ่าอันนี้ก็จะเป็นนอยรวมค่ะนอยรวมก็ปังมากนอยรวมเนี่ยป้าวันก็ขอแจ้งให้น้องๆในกลุ่มเนาะทราบสักนิดเนาะ นอยรวมเนี่ยสามารถเอาไปเที่ยวนอยเย็นได้นะคะคือปังมากค่ะเข้าดีมากนะคะนอยเย็นน่ะนะคะทั้งสองสูตรเนี่ยนะเนี่ยเห็นไหมดูดะเมื่อวานนะ ปังปังเป้งเป้งเลยดูนะอืมนอยเย็นก็มาชุดเน้นเนาะชุดเน้นชุดเน้น ปังค่ะปังมากนะ เอออันนี้ก็เป็นผลงานเนาะเป็นผลงาน ผลงานในกลุ่มค่ะผลงานในกลุ่ม ก็เอามาโชว์หน่อย <laughs> โชว์นิดเดียวโชว์นิดเดียวโชว์นิดเดียว เอาค่ะก่อนจะไปดูตัวลมตัวเลขกันว่ามีอะไรมั่งก็มาฟังคำเตือนสักนิด คำเตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดและ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะน้องๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะตัวเลขทุกตัวแนวทางทุกตัวป้าวันเอามาวางให้อ่ะอ๋อก็ทำตามสูตรนะคะแต่สูตรป้าวันป้าวันก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจเนาะว่าวางลงไปแล้วน้องๆที่ติดตามป้าวันอยู่เนี่ยหน้าช่องก็ได้เงินนะคะก็ได้เงินมาใช้มาจ่ายเนาะค่ารถน้ำมันค่าน้ำมันค่ากับข้าวค่าขนมลูกอะไรก็ว่าไปเหล่าเลยนะก็มีสิ่งหนึ่งเนาะป้าวันก็อยากจะเตือนน้องๆหน้าช่องหรือน้องๆในกลุ่มที่ได้ดูคลิปป้าวันน่ะเนาะคือถ้าเราได้แล้วก็ให้หยุดค่ะเหมือนอย่างหุ้นอื่นถ้าเราชอบเราก็ไปนิดหน่อยนะคะน้องๆในกลุ่มก็เหมือนกันก็เช็คดูเนาะว่า เลขไหนแนวทางไหนที่ว่า มันมาทุกวันมันปังทุกวันเราก็ไปแนวนั้นนะคะ นะคะอันไหนที่ว่ามันไม่ปังเราก็ตัดไปค่ะเพราะว่าป้าวันมีให้เลือกนะตั้งยี่สิบกว่าแนวทางแต่เสาร์อาทิตย์นี้ก็แนวทางก็จะลดลงหน่อยค่ะนะคะ ถ้าวันปกตินี่ก็แนวทางจะเยอะเยอะที่สุดก็คือวันพุธค่ะวันพุธนี่แนวทางจะเยอะมากค่ะ ก็น้องๆก็เลือกเอาอะเนาะเลือกเอาค่ะ อืม เอาค่ะน้องๆคนไหนที่อ่าอยากจะเข้ากลุ่มรวมค่ะกลุ่มรวมของป้าวันเนี่ยก็แจ้งไปแล้วเนาะยี่สิบกว่าแนวทางนะคะยี่สิบกว่าแนวทางหนึ่งเดือนสองร้อยบาทค่ะหนึ่งเดือนสองร้อยบาทนะคะก็ จะเข้ากลุ่มรัฐบาลก็เป็นเลขซองค่ะเลขซองไทยเลก็จะเป็นเลขวิ่งนะคะตัวเจาะสามตัว อะไรพวกเนี้ยอันนั้นก็จะเป็นสูตรสูตรที่ป้าวันทำให้แล้วก็จะเอาเลขซองอ่ะมาจับให้ค่ะนะคะสนใจก็เข้ากลุ่มค่ะก็ อ๋อสูตรก็เช่นกันค่ะ สูตรไทยบน หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะสูตรไทยล่าง หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะสูตรโคตรลับ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะอ่าไอเนี่ยสูตรหุ้นเนี่ยป้าวันก็ต้องขอแจ้งก่อนเนาะเพราะว่าวันนั้นป้าวันได้บอกราคาไป หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยเอ่อป้าวันพูดผิดนะคะเพราะว่าวันนั้นน่ะไม่ได้นอนเลยป้าวันน่ะ <laughs> ปั้มทำสูตรอยู่ <laughs> ก็ หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันค่ะก็มีน้องๆเยอะเนาะทักเข้ามาป้าวันราคาเท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อย บาททุกเล่มค่ะจัดส่งฟรีทุกรายการไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังพี่ไข่เอ้ยพระพิฆเนศธูปพี่ไข่เอ้ยคือจัดส่งฟรีทั้งหมดค่ะธูปพี่ไข่ก็หนึ่งร้อยแท่งหนึ่งร้อย หนึ่ง สองร้อยเก้าสิบบาทค่ะนะ สองเก้าเก้าจัดส่งฟรีหมดพร้อมตัวเลขที่ว่าอ่าแปลแล้วก็คำนวณส่งไปให้นะคะ อืมนะคะ เครื่องรางของขลังก็เช่นกันก็มีสามร้อยเก้าเก้าอ่าสองร้อยเก้าเก้านะคะ ซึ่งก็ยังไงก็ไม่รู้ประวันก็จำไม่ได้แล้วเนาะ เออว่ามันแถมอะไรมั่งเนาะซึ่งก็ไม่ได้เอามาขายช่องนี้นานแล้วอะนะโปรคือ โปรแต่ละช่องเนี่ยป้าวันก็จัดไม่เหมือนกันค่ะ ก็ป้าวันเองก็ขอบคุณน้องๆทุกทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ ที่ให้การสนับสนุนป้าวันเนาะไม่ว่าป้าวันเนี่ย อืม เอฟ ซี ป้าวันเนี่ยก็น่ารักมากอ่ะไม่ว่าป้าวันจะทำสูตรไหนออกมาขายทุกครั้งเนี่ยก็จะให้การสนับสนุนป้าวันตลอดเนาะไม่ว่าจะเอาอะไรมาขายก็ให้การสนับสนุนป้าวันตลอด ซึ่งตรงนี้ป้าวันก็กราบขอบพระคุณน้องๆทุกทุกคนนะคะ ที่คอย support ป้าวันตลอดเวลาเนาะอย่างน้อยๆเนี่ยอ่าป้าวันก็ได้มีเงินไปจ่ายค่า ไวไฟ มั่งอ่าซื้อกระดาษซื้อดินสอปากกามั่งเนาะจ่ายค่าไฟมั่งอะไรมั่งก็ว่ากันไปแล้วแหละเนาะ อ่าเหมือนน้องๆบางคนอ่ะเนาะก็คงจะเป็นคีย์บอร์ดอ่ะเนาะเป็นคีย์บอร์ดพวกคีย์บอร์ดอืมนะ คอมเมนต์มาแค่ไลฟ์สดจะใช้ไฟอะไรนักหนาน้องขาเวลาป้าวันทำสูตรเนี่ยป้าวันเปิดไฟทั้งวันทั้งคืนค่ะเปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืนเพราะหาดใหญ่เนี่ยร้อนมากตับแตกค่ะร้อนจริงๆนะ เออการทำสูตรเนี่ยเราต้องใช้สมาธิรู้ไหมถ้าร้อนเนี่ยคือทำไม่ได้คิดอะไรไม่ออกแล้วนะคะส่วนตรงนี้น้องๆต้องเข้าใจด้วยเนาะอ่าเห็นบอเสียค่า ไวไฟ เดือนห้าหกเจ็ดพันน้องขาน้องก็ลองใช้ลองใช้อ่า แบบใส่แค่สี่ห้าร้อยดูสิว่าน้องอัปโหลดกี่ชั่วโมงน้องอัปโหลดวันนี้พรุ่งนี้เช้านู่นค่ะมันถึงจะอัปโหลดให้น้องเสร็จค่ะนะคะถ้าน้องไม่รู้เรื่องเนี่ยนะน้องก็อย่าคอมเมนต์อะไรที่ว่ามันงี่เง่าอ่ะนะนะ เออป้าวันไม่ไม่อยากจะด่าใครอ่ะเพราะว่าทุกเช้าเนี่ยป้าวันก็ไปทำบุญตักบาตรทุกวันเนาะ เออแม่คือเดี๋ยวนี้ป้าวัน งดเยอะละที่ว่าด่าเนาะมีมีอย่างเดียวคือป้าวันบล็อกทิ้งหมดนะคือบล็อกไม่ให้เข้าถึงถึงช่องป้าวันอ่ะเออบางทีเนี่ยป้าวันเนี่ยมีใจนะเอามาแบ่งปันให้อะไรให้เออคอมเมนต์มาคือมีมันคนเดียวอ่ะทำให้ทั้งหน้าช่องคนทั้งหน้าช่องเนี่ยคือหมดเลยคือไม่ได้ค่ะ <laughs> นะป้าวันเอาอย่างนี้ดีกว่าเหมือนน้องๆที่ติดตามป้าวันอยู่เนี่ยไม่มีคอมเมนต์ที่ว่านี่มีแต่ขอบคุณมีแต่เออขอบคุณนะป้าวันขอบคุณสองเก้ามั่งขอบคุณค่าขนมมั่งอะไรมั่งคือ ไลน์มาขอบคุณป้าวันอ่ะไอ้ที่คอมเมนต์มาแบบกวนตีนอ่ะนะพูดไม่สุภาพหน่อยขอโทษค่ะนะป้าวันก็ตอนนี้ใช้ระบบใหม่ละคือบล็อกค่ะ บล็อกหมดนอกจากว่ามันเปลี่ยนซิมใหม่มันถึงจะเข้าถึงป้าวันได้เนาะเออในเมื่อมันคอมเมนต์มาแบบนี้เราก็อย่าให้มันได้ซะเออป้าวันนะไม่ได้เดือดร้อนอะไรเนาะซึ่งป้าวันออกมาให้เนี่ยป้าวันให้น้องๆ เอฟ ซี ที่ติดตามป้าวันมานานบางคนเชื่อไหมติดตามป้าวันมาตั้งแต่ป้าวันเปิดช่องใหม่ๆไม่รู้ว่า จนจำไม่ได้แล้วอ่ะอืมมีเยอะเยอะเยอะมากค่ะ เออเหมือนอย่างสูตรเนี่ยคือป้าวันก็ได้ทำไว้หมดแล้วเนาะป้าวันได้ทำไว้แล้วนะ อ่าที่ป้าวันทำไว้แล้วป้าวันก็คงจะไม่เอามาโชว์เนาะเหมือนอีกหน่อยถ้าน้องๆได้สั่งซื้อไปนะน้องๆทำก็คงจะรู้แล้วเนาะว่าอ่า เหมือนที่ป้าวันเอามาทำให้น้องๆไหมเพราะว่าน้องๆสามารถเอาไปทำย้อนหลังดูได้อะเนาะ ต้องไปเที่ยวไหนมา อาเจ้าละจี หลานน้อยมาแล้ว ไอ้นี้นะน้องๆค่ะอย่าลืมอย่าทิ้งนะคะเพราะว่า เขามาด้วยกันบ่อยมากค่ะสองตัวเด่นป้าวันนี่นะ
โอ้โหขี้ก้าขี้
ร้องร้องนี้เข้าคลิปเข้าคลิปหลบ
ใจว่าหัวนะ กองตัวเองว่าไงล่ะ
สามตัวนี้ป้าวันก็จะให้แค่ชุดเดียวเนาะ สามตัวนี้ มันถูกยากน้องๆเชื่อป้าวันนี่อืมนะ ถ้าถ้าคนที่ว่าเอาเลขเป็นน่ะได้แค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยก็รวยแล้วค่ะมีไม่ใช่รวยได้เงินกินข้าวได้ค่ากับข้าวแล้วเนาะ นะ หุ้น V วันนี้ไม่มีปกตินี่เนาะอ่าหุ้น V นะ นี่นะบวกน้อยนะคะบวกน้อยน้อยนี่ไปน้อยเย็นนะคะน้อยเย็นนะคะ น้อย อืม ซึ่งประวันก็ได้ปรับสูตรให้แล้วอ่ะเนาะ ก็เหมือนอย่างถ้าน้องๆซื้อไปแล้วเนี่ยน้องๆก็ไม่ขาดทุนค่ะนะคะซื้อไปแล้วก็ได้ทั้งน้อยทั้งไอ้นี่ค่ะเออซื้อไปซื้อเองทำเองซื้อเองค่ะไม่ต้องไปง้อใครไม่ต้องไปรอใครอยู่เนาะอืม เหมือนป้าวันอ่ะป้าวันตั้งแต่ป้าวันอืม เริ่มซื้อเลขมานะเชื่อไหมป้าวันไม่เคยไปไป ไปเอาเลขของใครอ่ะทำเองซื้อเองถูกก็ได้เองวันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม เดือนสิบ หกหก หกเจ็ดเลย วันอะไรวันนี้อาทิตย์เนาะ อ่า เขียนใกล้เกิน ก็มีน้องๆหลายอ่าน้องๆขาประวันก็แจ้งหน่อยเนาะถ้าว่าหุ้นช่วงเช้าไม่ทันก็ไปช่วงบ่ายนะคะ ช่วงเช้าไม่ทันก็ไปช่วงบ่ายค่ะ สูตร โคตรเจ๋ง ทดลอง สูตร อ่าน้องๆคะนี่นะคะหุ้น วี ไอ พี บวกน้อยแต่ถ้าเป็นวันปกติป้าก็จะให้อ่า อ่าหุ้น วี ไอ พี บวกปกติบวกนอยนะคะ เอาค่ะ ไปเที่ยวได้หลายหลายแนวทางนะคะ หลายแนวทางค่ะ เอาค่ะ ก็อยู่ที่น้องๆอ่ะเนาะจะไปดัดแปลงตรงไหนก็ดูค่ะ ดูแนวทางอ่ะนะคะ ซึ่งก็อ่าป้าวันก็อยากจะบอกอีกอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ก็อยากจะแจ้งอีกเรื่องหนึ่งหนึ่งเนี่ยลาวลาวทีวีลาวสตาร์ลาวเอสดีไปได้หมดค่ะนะคะ ไปได้หมดค่ะนะคะ ซึ่งสูตรป้าวันเนี่ยเวลาป้าวันปรับแล้วเนี่ยมันจะมาด้วยกันหมดถ้าไม่เชื่อก็ลองไปดูนะคะนะคะ ลองไปดูค่ะเนาะลาวเอสดีอ่านอยลาวเอสดีเอ้ยลาวทีวีลาวเอสดีลาวสตาร์นอยนอยทีวีนอยอ่าเอสดีนอยสตาร์ลองไปดูค่ะนะคะ แต่ที่ป้าวันนั่งดูมาละสองสามวันเนี่ยจะไปลาวค่ะลาวเอสดีลาวลาวอ่าลาวทีวีลาวเอสดีลาวสตาร์เนี่ยจะเข้าดีมากเลยนะป้าวันนั่งดูมาหลายวันละนะน้องๆก็ลองลองดูนะ ลองเอาไปดูเนาะก็ยังไงก็น้องๆคนไหนที่สนใจก็จองมาค่ะ เพราะว่าครบเจ็ดวันแล้วป้าก็จะหยุดวางสูตรนี้แล้วเนาะก็นานๆถึงจะเอาออกมาแบ่งปันให้สักครั้งได้ค่ะนะคะ ต่อไปก็คงจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะเนาะอืมน้องๆชอบแนวทางไหนก็จัดไปค่ะเนาะอาจจะมาเปลี่ยนไปเรื่อยๆ สูตรอันนู่นอันนี้มั่งเนาะเอามาลงให้ แต่ก็คงจะไม่ใช่สูตรที่ป้าวันอ่าเอามาขายอะเนาะอืม ก็ยังไงน้องๆคนไหนสนใจสูตรอะไรก็ทักเข้ามาค่ะ ทักเข้ามาเหมือนสูตรโคตรเจ๋งนี่ป้าวันทดลองเสร็จอะไรเสร็จแล้ว ให้น้องๆหน้าช่องได้ดูแล้วเนาะก็ป้าวันก็จะเริ่มลงมือเขียนละ เริ่มลงมืออ่าเขียนคำอธิบายอะไรอะไรละ แต่สูตรป้าวันเนี่ยป้าวันตั้งไว้ในสมุดใหญ่เรียบร้อยหมดแล้วเนาะแต่ว่าเราก็ต้องเอามาเขียนเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่น จนว่าครบสามสิบสามแผ่นนะคะนะคะ ก็ต้องมีคำอธิบายเนาะเหมือนน้องๆบางคนก็ยังไม่เป็นนะคะยังไม่เป็นก็ศึกษาพยายามอ่านเนาะอ่าก็ยังไงก็น้องๆที่อยู่หน้าช่องอะนะก็โกยให้พอค่ะ เพราะว่าครบเจ็ดวันนี้แล้วป้าวันก็จะหยุดบางสูตรนี้แล้วเนาะอันนี้ป้าวันเพื่อเอามาให้น้องๆดูนะคะ ก็จะเป็นสูตรทดลองอะเนาะให้น้องๆได้ดูว่าเออสูตรที่ป้าวันเอาออกมาอ่าทำให้ดูอะไรให้ดูเนี่ยมันได้จริงเหมือนที่ป้าวันพูดไหมเนาะก็ลองดูค่ะนะคะ เพราะว่าสูตรป้าวันออกมาแต่ละสูตรเนี่ยคือเป็นสูตรอมตะนะสูตรอ่าโคตรลับกับสูตรโคตรเจ๋งเนี่ย คือเป็นสูตรอมตะค่ะใช้แล้วไม่มีการหลุดค่ะนะคะ แล้วก็เป็นสูตรที่ว่าพิสดารหน่อยพิสดารนะสูตรป้าวันเพราะว่าสูตรโคตรลับเนี่ยถ้าว่าเราพวกสูตรอ่าอมตะเนี่ยถ้าถ้าเราจะให้เขาเป็นอมตะคือไม่ให้หลุดเลยเนี่ยคือมันจะพิสดารค่ะนะคะก็อย่างเช่นสูตรโคตรลับอ่ะเนาะอืม ป้าวันจะบอกอะไรให้นะ ถ้ามีสูตรโคตรลับใช่ไหมเรามีตัวจับแล้วใช่ไหมเรามีอ่าโค้ดสี่ตัวแล้วใช่ไหมแล้วก็มีสูตรโคตรเจ๋งนี่นะน้องๆทำสูตรโคตรเจ๋งเสร็จแล้วเอาเอาโค้ดลับของอ่าเอาสูตรเอาโค้ดของสูตรโคตรลับน่ะมาจับกับสูตรโคตรเจ๋งเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรปังเลยไปได้ทุกหน่อยละเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยป้าวันลองดูนะป้าวันทดลองทดลองไม่ใช่เมื่อวานป้าวันทดลองมา นานแล้วล่ะเป็นเดือนน่ะนั่นน่ะป้าวันถึงว่าทำไมป้าวันถึงได้เงิน ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยป้าวันเอาอ่าโค้ดของอ่าโคตรลับกับอ่าสูตรโคตรเจ๋งเนี่ย ป้าวันทำสูตรโคตรเจ๋งเสร็จแล้วใช่ไหมเทียบอะไรเสร็จแล้วตัวเด่นได้เท่าไหร่อันไหนได้มากอันไหนได้น้อยเนี่ยป้าวันก็จะเอาอ่าโค้ดของอ่าสูตรโคตรลับนั่นแหละมาจับโอ้โหโคตรปังมากเลยโอ้โหไปได้ทุกแนวทางนะ ไปนะเอ่อ รัฐบาลไทยนะ เอ่อลาวมาเล มาเลแกนนอยนอยนอยเอสดีลาวเอสดีนะนอยทีวีลาวทีวีนะนอยสตาร์ลาวสตาร์นะแล้วก็นอยเย็นอ่ะบรรดานอยเนี่ย โอ้โหโคตรปังเลยอ่ะโอ้ใช้ชุดเดียวนะคือได้ตลอดอ่ะอืมนั่นนะน้องๆถึงรู้ไหมอ่ะว่าทำไมป้าวันถึง อ่าได้มีเงินใช้จ่ายอ่ะนะเดือนหนึ่ง บอกว่านะ บอกว่าเก็บจนซื้อดินได้อ่ะนะเออ <laughs> นะ ถ้าน้องๆเนี่ยอยากรู้อ่ะนะเหมือนอย่างกับสูตรโคตรเจ๋งเนี่ยมันก็ไอสูตรโคตรลับเนี่ยมันก็โอเคอยู่แล้วนะมันปังอยู่แล้วนะแต่ถ้าน้องๆมีสูตรอ่าโคตรเจ๋งเนี่ยเข้าไปเนี่ยเพื่อเอาไปจับเนี่ยน้องๆได้ ได้มาสามสี่ตัวน่ะโอ้โหเล่นไปเลยแม่งทั้งวันอืม มีเงินใช้มีเงินเก็บนะคะเอาค่ะน้องๆ ที่ว่าอยู่หน้าช่องนะคะโกยนะคะโกยนะคะก็เหลืออีกกี่วันนี่ป้าวันเอามาให้ สามวันเหรอสามวันหรือกี่วันแล้วไม่รู้จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปดูก่อนจดไว้ละกี่วันไม่รู้ที่ลงให้เนาะก็ยังไงก็ขอให้เป๊ะให้ปังให้มาเนาะ เออให้มามันมาอยู่แล้วแหละเออให้ได้เงินนะเออนะเย็นๆก็ได้มีเงิน ไว้ซื้อขนมให้ลูกให้หลานเนาะเหมือนอย่างน้องๆที่อยู่กับบ้านก็ ได้มีเงินอ่าไว้ซื้อขนมซื้อกับข้าวตอนเย็นเนาะก็อย่าลืมนะป้าวันก็ย้ำตลอดย้ำแทบทุกคลิปเนาะก็ได้แล้วให้หยุดค่ะได้แล้วเราไปช้อปปิ้งเสร็จแล้วเนี่ยเราได้แล้วก็คือเราหยุดนะคะพรุ่งนี้เราเอาใหม่ค่ะนะคะเพราะว่า ถ้าเราได้แล้วเนี่ยเราไม่หยุดเนี่ยเรางกมันก็ไปหมดค่ะนะคะไม่มีอาจารย์ท่านไหนหรอกที่ว่า ให้เลขแล้วเนี่ยมันจะเข้าแม่มึงทุกแนวทางอ่ะน้อยมากค่ะนะต่อให้อาจารย์เนี่ยเป็นเทวดาขนาดไหนนะคะจะเข้าอย่างดีเนี่ยเข้ามากที่สุดก็อยู่ประมาณห้าหรือหกแนวทางค่ะนะคะห้าหกแนวทางนี่ก็เหลือเฟือไม่ต้องอ่ะ สองสามแนวทางนี่ก็เหลือเฟือแล้วค่ะเหลือเฟือนะคะเอาค่ะประวันก็จะไปแล้วเนาะเดี๋ยวจะไปไลฟ์ช่องนู้นด้วยแต่เดี๋ยวน้องๆซื้อกันไม่ทันค่ะ นะคะอ่าเหมือนหุ้นเนี่ยถ้าไปช่วงเช้าไม่ทันก็ไปช่วงบ่ายนะคะเสาร์อาทิตย์เนี่ยป้าวันก็อยากให้เบาๆหน่อยนะคะหุ้นเพราะว่าเออเลขมันมัน มันยังไงอ่ะ อืมนะมัน ไม่รู้นี่แต่ว่านอยเนี่ยมันไปได้อยู่แล้วเนาะเออเอาค่ะ แคปนะคะป้าวันจะไปละพูดมากแล้วเดี๋ยวน้องๆรำคาญเดี๋ยวป้าวันจะลงไอ้อันนี้ให้เลยเนาะ ค่ะยังไงก็ขอให้น้องๆโชคดีกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะเย็นๆมาก็ให้ได้มีเงินซื้อกับข้าวซื้อขนมให้ลูกให้หลานได้นะคะสวัสดีค่ะ